สวัสดีค่ะ น้องยูกิไหทองคำนะคะ ขอเชิญชวนแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านของน้องยูกินะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ต Love You Love Care ดูแลน้องค่ะ คอนเสิร์ตการกุศลครั้งแรกของน้องยูกิเองค่ะ และระดมทุนช่วยเหลือ Love Care Station เพื่อบริจาคนะคะ ให้คำปรึกษาเด็กและเยาวชนค่ะ พบกันในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะ เวลาบ่าย3ถึง4โมงครึ่ง บัตรหน้างานนะคะ ราคา 500 บาทค่ะ ที่ Wisdom Club นะคะ ลาดพร้าว 122 ค่ะ บัตรชมไลฟ์สดออนไลน์นะคะ 150 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับทุกท่านนะคะ ได้ฟังเพลงใหม่ของน้องยูกิเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ติดต่อซื้อบัตรได้ที่แฟนเพจ Love Care Station นะคะ แล้วพบกันค่ะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกที่หนึ่งนะคะ move ไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ ให้แม่ๆฝากกดติดตามนะคะ ไลฟ์นี้เดี๋ยวให้น้องไปเปลี่ยนชุดนะคะ
เหมือนจะตายเลยค่ะตอนนี้
สู้ๆค่ะ
ข้าวก็
กินน้ำลูก
ดีเมื่อกี้ อยากให้เขาเก็บเอาไว้แบบเก็บแบบเหมือนกล้องเอาไว้ให้แบบยูกิแบบเผื่อแทรกเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยบ้างมันสวย
ยูกิขอถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อยเพื่อนอยาก
พรุ่งนี้มาแต่งใหม่มันจะเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ได้หมายว่าถ้าเขาจะเจาะให้เจาะวันนี้ไว้ก่อนได้ไหมวันนี้ แป๊บเดียว เขาเปลี่ยน
ค่ะ
มันก็จะไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้น้องยูไปเปลี่ยนชุดนะคะ น้องยังไม่กินข้าวนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
มาฟอนต์หน่อย
1 2 1 2สวยดีเลยมือออกไปเอามือแอะแบมกับมือ แบมกับอะไรวะแบมกับลี่เอามือเข้ามาหน่อย เข้ามาเลยเข้าเอวเลยเข้าเอวเลย ลี่ออกนิดนึง เปิดหน้าไอ้แอะหรือเปิดหน้านิดนึงอีกนะ เปิดหน้า
สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ
บีเมาหมดจ้า บีเมา
อันนี้ชุดที่2นะคะ เกาะเสม็ดเขตฮับ
ชุดนี้ใครได้ก่อนเนาะภาพนิ่งก่อนนี้ภาพนิ่งมีอะไรบ้าง โอ้สวยมากใครไปถ่ายเมื่อกี้ทำไม ได้ครับ
สวยมาก สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ ชุดที่สองนะคะ สวยมาก นี่
มาดูแล แล้วฝากฝังแล้วว่ากันแล้วหายไปก็ต้องตาม
พี่ถ่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวถ่ายเก็บอีกทีพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าแสงหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถ่ายเก็บน้องยูนะคะ1วันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องยู มีคิวงานต่อนะคะ สวยมาก
เอากระเป๋ายื่นออกให้หน่อยได้เอากระเป๋ายื่นออกให้หน่อย
ชุดนี้ ไม่ร้อนค่ะ สวยแบบสาวลาตินเซ็กซี่ใช่ค่ะ อุ๊ย <laughs> อ๋อท่าเต้น ตกใจหมดนะตกใจหมด <laughs> คิดว่าทำอะไร นี่นะคะ เดี๋ยวจะมีควงอะไรนะครับ พี่แจ็ค กระบองไฟนะคะ ด้านหลัง
พวกกระบองเหรอ
สวัสดีแม่น้องหมวยค่ะ
ไหนอะ
น้ำเงินแต่ว่าชอบกางเกงแดงแล้วก็ชอบ
เออพี่เบนจิกแล้วพี่เบน
เบน ไม่เอาเบนทำงาน
พี่เบนแต่ลืมไว้นะจิกไว้คืนนี้
คนนั้นกูจะคนนั้นของกูปะที่ตกลงกันไว้อะ เบน ของกูคนน่ะ
ก่อนอาจารย์ยังไม่มีสัญญา
อย่าเทแม่แม่ค่ะแม่ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูจนจบเลยค่ะ
เดี๋ยวว่าไปสอนชื่อมึงแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไว้พี่เบนก่อนแล้ว
ไอเบนมงจบ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเพิ่งกลับบ้าน
เขารักสัตว์หรือเปล่า
เดี๋ยวไปถ่ายไกลๆ
เขาจะรักสัตว์ก็ได้
พี่ชาร์ต นี่
ใครนี่
น้องหมิว
ไหนคะน้องหมิว
ไม่ได้ หน้าหยีแล้ว นี่นะคะ
แล้วปีแตกยัง แล้วปีก็จุยแล้วว่าตอนเนี้ย
พรุ่งนี้มีถ่ายค่ะ ยังถ่ายที่เกาะเสม็ดอยู่นะคะ เก็บซีนกลางวันนะคะ น้องเก๋เข้าฉากแล้วค่ะ ตอนนี้แสงหมดนะคะ เดี๋ยวไป เก็บ อีกทีพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ถ่ายน้องยูให้จบนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องยูมีงานต่อ
ได้นะแจ็ค คือพี่อยากให้เห็นไฟ
แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ถ้ากล้อง โอเคของบีได้อยู่ แต่บีของ
ค่ะ
ไอตัวเนี้ยถ้าไปมัดใกล้สุดมันจะเข้าจอมันจะเข้าพี่อ๋อเหรอ
วันนี้มีพี่ๆสื่อมวลชนแล้ว
ทั้งใจดีทั้งสวยแล้วก็น่ารักนะคะอีหลายูกินะคะ อย่าลืมนะคะคอนเสิร์ตการกุศลของอีหลานะคะคอนเสิร์ตแรกนะคะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้นะคะ มาให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาร่วมทำบุญนะคะ เป็นกุศลครั้งใหญ่นะคะ มอบให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้กับอีหลายูกินะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณนะคะคลิปดีๆจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจนะคะ แล้วก็เพจของน้องหมิวเก๋ไก่ไหทองคำนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ